ทั้งคุณเอมและคุณพิมพ์ดูนะคะว่าวิธีการกินอาหารญี่ปุ่นแบบผู้ดีเขากินกันยังไง เอาดีๆนะแล้วที่พวกนั้นไม่เห็นกูแดกไม่ได้มันต้องขิงกูหนักกว่าเดิมถ้าของดิบที่กินเลยนะ ซูชิเนี่ยมันต้องคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นแถวอย่างนี้ไปเลยอยากให้เห็นแดนเซอร์นะเหมือนแบบอีแรงลงอยู่ตอนนี้กูบอกว่าให้กินเป็นผู้ดี มึงดูเหมือนกูอยู่ร้านอาหารซีฟู้ดตอนนี้พี่ปลาแซลมอนย่าง
ใช่ครับผม
อร่อยมากว่ะ อร่อยมากเลยอันนี้อร่อยจริง
ลองกินดูลองกินลองกิน
เผ็ดน้อยกว่าพริก
แล้วอย่าเพิ่งกลืนนะกินกลืนนะช้า
อมอมอม
เอาเพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อย
พอแล้วอีเหี้ยอีเหี้ยพอพออีบ้าพอ
เป็นไรอ่ะ
เปิดวงเปิดวง
มีคนไม่จอย
เออมีคนไม่ซอยค่ะ
ไม่ถามเฉยๆว่าถามเฉยๆว่าเป็นอะไร
นี่ ใส่แว่นทำไมก่อน
ถอดแว่นให้ดูหน่อย
มึงอย่าทำอะไรกูเลยสภาพเช้าๆเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เมืองทองธานีนะคะจะบอกว่าเมื่อคลิป เมื่อประมาณเดือนสิงหาทุกคนคุณพิมกับคุณเอมเนี่ยเขาก็มากินข้าว อะไร
ต้นไม้กินคนต้นไม้กินคนบอกแล้วให้ถอดแว่นบอกแล้วให้ถอดแว่น
เมื่อประมาณเดือนสิงหาคุณพิมพ์กับคุณเอมเนี่ยเขามากินข้าวที่บ้านแล้วเขาก็แบบว่าขิงไงเขากินอะไรนะอูนิเรียกอะไร อูนิแล้วเราเนี่ยกินส้มตำธรรมดาเขาก็เลยแกล้งเราแล้วให้เรากินเราบอกกูกินไม่ได้กูไม่เคยกินเลยเขาก็แกล้งเราจนเราแบบอ้วกแล้วก็น้ำตาร่องน้ำตาไหลอะไรอย่างงี้
กูไก่แล้วอีก
กูบอกว่ากูไม่กิน
ลองดู
กูไม่เคยกิน
จะพาเข้าสังคม น่าชอบ
มึงมีตามดิ
อีจาทำได้กันนะ
วันนี้ค่ะทั้งคุณเอมและคุณพิมพ์ดูนะคะว่าวิธีการกินอาหารญี่ปุ่นแบบผู้ดีเขากินกันยังไง จะบอกว่าร้านเนี่ยที่มาเนี่ยพี่ชายฉันค่ะเป็นเจ้าของร้านนี่ร้านนี้ค่ะซูชิทูโก สาวจะบอกว่าเข้ามาในร้านแล้วนะคะคือบรรยากาศมันแบบเฮ้ยไปฮึบฮับฮึบไปไปไปมีคนไม่จอย ตอนนี้มีคนส่ง SMS มาว่าอยากเห็นพี่โจจอยไปพี่โจไปจอยฮึบไปจ่าจือจือจะดึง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  อะไรนะแววตาไม่เห็นเลยอ่ะ
อย่าบังคับ
เฮ้ยพี่โจอย่ายิงได้ปะ
อย่าบังคับ
เฮ้ยพี่ อ่ะนี่พอมาถึงแล้วเนี่ยมาเจอคนนี้มันยังไงเล่าสิมึงสนิทกันไม่ใช่เหรอเนี่ยอะสามคนมึงอะเขามีตำนานนะ
ก็สนิทอยู่นะ
อย่าลอกแรกอย่าลอกแรกอ่ะเข้ามาในร้านแล้วคุณค่ะเดี๋ยวเราจะไปเลือกซูชิแล้วจะบอกว่าซูชิที่เนี่ยเราเห็นราคาแล้วเรางงมากเราอันนี้ร้านพี่จริงๆนะร้านพี่กูจริงๆกูงงว่ามันได้กำไรจริงๆเหรอเอาดีๆในสถานการณ์ที่แบบเศรษฐกิจมันแบบทุกอย่างแพงไปหมดแล้วพี่ฉันบอกว่าจ้าเอาดีๆนะตอนนี้คือวัตถุดิบแบบพี่ยังใส่เท่าเดิมบางอันเยอะกว่าเดิมแต่ราคาพี่ทำเท่าเดิมกูบอกมึงเหงาวะเนี่ยมึงเหงาว่ามึงทำร้านเนี่ยกูถามจริงอ่ะได้ให้แดนเซอร์ไปเลือกว่าจะกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยคุณเอมคุณบีมดูไว้นะคะเอาดีๆนะแล้วที่พวกนั้นไม่เห็นกูแดกไม่ได้มันต้องขิงกูหนักกว่าเดิมกูก็ต้องเลือกอะไรที่มันกินง่ายสุดถ้าของดิบที่กินเลยนะ อาริกาโตโกสมัสแล้วจะบอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าซูชิเนี่ยมันมีทั้งสุกทั้งดิบอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็แบบดัดจริตหรือเปล่าคุณเราไม่เคยกินเลยเราพูดตรงๆนะขนาดซูชิแบบตามตลาดอะยังไม่เคยกินเลยตรงนี้ก็มี2โซนนะคะฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบโซนดิบนะแดนเซอร์โซนดิบมาแล้วอันนี้อะไรเจ้ยอันนี้เรียกว่าอะไร
แซลมอน
อันนี้ดิบปะ
ไม่ดิบ
burn คืออะไร
burn ก็คือ burn ก็สุกไง
burn ยังไง burn ยังไงนะ burn ยังไง โอ้ โอ้ขอบคุณความ burn อาริกาโตโกไซมัสแต่ฝั่งนี้สุกเลยพี่จ๊ะก็จะเลือกฝั่งสุกก่อนเอาแบบปลอดภัยก่อนอันนี้ลูกค้าจริงๆนะคะมีลูกค้าจริงๆมา คือลูกค้าเยอะมากแต่ไม่ได้กำไรนี้เรื่องจริง มีข้าวเหนียวปะ
นี่ไงข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเหรอ
เนี่ยปลาไหลปลาไหล
เฮ้ย
อันนี้
ปลาไหล
กินเป็นปะ
กินผัดเผ็ดปลาไหลอยู่
เออ
อย่างนี้
อันนี้กินได้อันนี้กินได้ปลาไหล
อันนี้ ทุกคนแล้วดูดิ
30 บาท
30 บาทบ้าไปแล้วพี่เป๊ก
ถ้าใครมาต้องกินนะ เพราะมันใหญ่มากอันดูที่คีบกับหางปลา
กูบอกว่าแดนเซอร์มึงมาช่วยถ่ายหน่อยนะร้านพี่กูอ่ะมันขาดทุนอยู่ว่ามันให้เยอะมากมึงมาช่วยกูถ่ายหน่อยนะกูบอกอีมาร์คกินเอาภาพอีมาร์คนี่มึงกินเอาอิ่ม
จัง
มึงกินเอาอิ่มค่ะอีมาร์คพอแล้วมั้งคะจาน
ไม่ค่ะ10 แถม 1ค่ะ
ฮะ
10 แถม 1ต้องเอาให้ครบ
พี่โบ๊ทมึงเลิกทำซะ ดูนี่60 บาทเฮ้ยนี่ไงนี่ไงที่มันให้กูกินน่ะเอาอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวพี่จ๊ะขออนุญาตไปตักก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าพี่จ๊ะเนี่ยเลือกอะไรมาบ้างอย่างคนไม่เคยกินเลยเนี่ยเราต้องเริ่มจากอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปตักก่อนนะดูค่ะสาวว่าเขากินกันยังไงซูชิเนี่ยมันทั้งคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นแถวอย่างนี้ไปเลย <laughs> โอ๊ยขายขำมากอีดอกจะมาขิงเขาเฮ้ยอันนี้ไงที่มันไอ้นี่พี่อ่ะ อูนิเนี่ย อูนิเนี่ยที่มันแกล้งพี่กันอะทุกคนจะบอกว่าอูนิข้างบนเนี่ยว่าเยอะแล้วข้างในปลาแซลมอนแบบแซลมอนจริงๆอะแซลมอนแบบคือตอนนี้นั่งร้องไห้กันแล้วอะแซลมอนแบบว่าคลอดลูกไม่ทันเพราะอยู่ร้านนี้หมดเลยเยอะมากแล้วดูแดนเซอร์อยากให้เห็นแดนเซอร์นะเหมือนแบบอีแรงลงอยู่ตอนนี้ กูบอกว่าให้กินเป็นผู้ดี เฮ้ยอะเริ่มเอากูเรียกพี่กูมาเลยดีกว่าไหมเอาไหม
มาแนะนำ
เพราะว่าอยากให้ได้เห็นว่าเขาคิดอะไรอยู่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่โบ๊ทสวัสดีช่องอีจ๊ะหน่อย
สวัสดีครับผม
พี่โบ๊ทถ้าเป็นซูชิเนี่ยแบบคนไม่กินเลยอย่างหนูเนี่ยอะไรกินง่ายสุด
คนไม่กินเลยก็ต้องเป็นของสุกครับเป็นแซลมอนสุกแล้วก็พวกเมนูไข่ทานง่าย
ไข่ทานง่ายจริงหนูเคยกินไข่เนี่ยแล้วกินแบบกินทีสองลูก
จริง
กินอะไรหนูกินแซลมอนก่อนใช้ช้อนได้ไหม
ได้
อยากจะเป็นแบบผู้ดีขิงเพื่อนอะกินอย่างนี้เลย <laughs> มึงดูเหมือนกูอยู่ร้านอาหารซีฟู้ดตอนนี้ คนไม่เคยกินมันต้องเริ่มจากนี้ก่อนเว้ยมึง พี่บอลอร่อยมาก
ใช้ได้ไหม
โคตรอร่อยจะใช้คำว่าใช้ได้ที่ปลาแซลมอนย่าง
ใช่ครับผม
อร่อยมากว่ะ อร่อยมากเลยอันนี้อร่อยจริง
ร้อนๆเลย
อร่อยแบบว่าไม่อยากกินอย่างอื่นแล้วอะ <laughs> เฮ้ยแล้วมันเอาดีๆพี่โบ๊ททำไมพี่โบ๊ทมาเปิดร้านซูชิเราชอบเหรอ
เราชอบ
ขนาดเราขาดทุนเราก็ยังชอบอย่างเงี้ยนะ
กินอยู่แล้ว เราต้องเจ็บก่อนเป็นเรื่องปกติ
อ๋อ เจ็บไปก่อนเจ็บมากี่เดือนละปีสาม
เกือบปีแล้ว
ก็ยังชินแล้วเนี่ยก็มาเจ็บก็ชินแล้วนะคะทุกคนเฮ้ยคุณกำไรคือน้อยนิดและบางเดือนคือแบบไม่ได้จริงๆคือขาดทุนจริงๆอันนี้เรื่องจริงนะ
เรื่องนี้เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงใช่ใช่
เรื่องจริงอันนี้พี่ชายไง นั่งคุยกันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกูไปถ่าย YouTube ให้ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยหรือเปล่าแต่ถ้าใครเห็นคลิปนี้กูพูดตรงๆนะทุกคนมาเหอะร้านพี่ชายเนี่ยซูชิทูโกนะคะเมืองทองธานีนะคะจริงๆพี่จ้าเนี่ยมีทั้งหมด4สาขามีที่ไหนบ้าง
อ่ะ เมืองทองนะครับเป็นสาขาหลักตอนนี้แล้วก็มีราชบุรีบ้านโป่ง
ราชบุรีบ้านคุณเอมานะ
ใช่
โอ้โหแล้วพี่โบ๊ท
ไปด้วยนะเขาไปด้วยนะ
ฮะ ไปนี่เขาหรือเปล่าพี่โบ๊ทเพราะเขาไปหรือเปล่าดีๆตก4สาขาเลยด้วย
ยอดเลยตกใช่ไหม <laughs>
มีทั้งหมด4สาขา1 ก็คือเมืองทอง
เอาละ ที่นี่เมืองทอง
2ราชบุรี
ราชบุรีครับแล้วก็บ้านโป่ง
บ้านโป่ง
แล้วก็ รังสิตอีกหนึ่งสาขา
แล้วถ้าใครแบบว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงสามารถ search ดูว่าโทรได้ไหม
Search ในเพจ Facebook ได้เลยแต่ละสาขาจะมีเพจหมด
อ่ะต่อไปนี่อันนี้ไข่หวานไม่เคยกินเลยนะครั้งแรกเลยครั้งแรกในชีวิตทุกอย่างตรงนี้ครั้งแรกในชีวิตหมดเลย อร่อยว่ะไม่ต้องจิ้มอะไรเลยก็อร่อยอ่ะต่อไปนี่อันนี้
ปลาไหลญี่ปุ่นอันนี้ปลาไหลญี่ปุ่น
เรามากินปลาไหลญี่ปุ่นมันเป็นย่างเหรอ
เป็นย่างพี่เป็นย่างซอส
อร่อยอ่ะ
เป็นไงบ้าง
อันนี้กูกินทุกอย่างอร่อยหมดเลยทุกคนกูงงมากแต่เด็กนี่กูไม่กล้ากินอ่ะ มาร์คกินอันนี้ให้ดูหน่อยแล้วจิ้มกับอันนี้ใช่ปะต้องจิ้มปะ
ต้องใส่นี่
นี่มาร์คแดกแบบเป็นไงบ้าง
เป็นไง อธิบายนะ
อธิบายดิ
มันเหมือนละลายในปากเลยอ่ะ
อะไรนะ
ละลายในปากแบบมันแตกในปาก
อ๋อแตกในปากเลย ถ้าคนชอบกินคือดีเลย
เย่อร่อย
และถ้าคนแบบคุณไม่เคยกินดิบอย่างเงี้ยกินได้ไหมเอาดีๆมาร์ค
ไม่น่าจะได้น่าจะ
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
คนส่ง SMS มาตอนนี้ว่าอยากเห็นพี่มาร์คกินอะไรเรียกว่าอะไร
เนี่ยมันเยอะไป
วาซาบิวาซาบิวาซาบิ
วาซาบิ โซมึงได้อีมาร์คมึงทำได้อ่ะซูมมาเลยหนูซูมเลยหนูซูมเลยนี่นี่ซูมซูม
ซูมเลย
1 2 3ไม่ได้เลยอีมาร์คมันไม่ได้ก็ทีมกูมันเลี้ยวทีมกูมันเลี้ยวอีมาร์ค
ต่อ
อีมาร์ค
ลองสิ
ลองนี่ลอง
อ่ะให้ลองนิดเดียว
กินดูลองกินลองกิน
เผ็ดน้อยกว่าพริก
แล้วอย่าเพิ่งกลืนนะกินกลืนนะช้า
อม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 เหมือนที่เคยอมอ่ะ
เออ
ก็ปกติอะ
นั่นไง
เห็นไหมบอกกินได้
มันน้อยไปเอาเพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อย
พอแล้วอีเหี้ยอีเหี้ยพออีบ้าพอแล้วอีเหี้ยได้ภาพแล้วอีเหี้ย แล้วปูอัดอย่างดีเนาะ
ปูอัดดีปูอัดไม่ใช่ปูอัดไหนอ่ะ
โอกาสมันจะมีกลิ่นหอม
อร่อย
บอกแล้วกินได้
สั่งกลับบ้านได้ไหม
สั่งกลับบ้านได้
ช่องทางออนไลน์เนี้ย
ส่วนเดี๋ยวตอนนี้รับแต่เป็นโรบินฮูดอย่างเดียวสั่งในโรบินฮูดแล้วก็ search ชื่อร้านได้เลย
search ชื่อร้านได้เลยว่า
ซูชิทูโก
ซูชิทูโก
ครับถ้าอยู่ใกล้เมืองทองก็
เนอะ
search เมืองทองถ้าอยู่ใกล้รังสิตก็ search รังสิต
แล้วถ้ามาแบบอยากแนะนำให้กินอะไรมากที่สุด
ก็เมนูใหม่ๆของเราก็จะเป็นพวกของดองของดองนี่คือแบบว่าน้ำดองนี่เราก็ทำเอง
น้ำดองทำเองของดองก็จะมีกุ้ง
ใช่ มีกุ้งมีปลา
มีปลาแซลมอนใช่ไหมสองอย่างนี้ใช่ไหมพี่ใครที่จะมาก็คือลงทางด่วนได้เลยมาเมืองทองพี่โบ๊ทเนี่ยเปิดสาขาแรกที่
ใช่ถูกต้อง ครับ ราชบุรีราชบุรีก่อนเลย
ราชบุรีทำไมเลือกราชบุรี
มันเหมือนมีจังหวะให้เราพัดไปอยู่นู่นเลย
เออ เออ
ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเขากำลังทำงานเหมือนปรับปรุงร้านอยู่อะ
อ่า
แล้วก็เลยให้แฟนคุยกับเขา
เออ
พอคุยกับเขาเสร็จปุ๊บเราเดินกลับมาแล้วก็บอกเขาว่าไงเขาบอกว่าไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปกับเขาหน่อยเนี่ยมีที่ตรงเนี้ยเอาไหมเราก็แบบเฮ้ย
คือแบบ
คือใครวะ
ใครก็ไม่รู้อยู่ๆมาเจอแล้วพาไปดูที่
ใครไม่รู้ ใช่ไม่รู้เลยอันเนี้ยคือแบบว่าจำถึงทุกวันนี้เลยนะวันที่เราแบบว่าเริ่มลืมตาอ้าปากได้นี่นึกถึงเขาทุกวันพี่คนเนี้ยเขามาจำที่ไปแล้วประมาณ30,000พานั่งรถไปทำสัญญาใหม่เตรียมเอกสารให้หมดเลยนะผมไม่ได้เตรียมเลยนะผมไปแต่ตัว
เออ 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 พี่คนนี้ไอ้เนี่ยนะ
คนที่เจอเนี่ย
เออ
ทำสัญญาเสร็จปุ๊บ ได้เป็นสัญญาเราแล้วเป็นชื่อเราแล้วผมก็ขึ้นรถมาผมบอกว่าพี่ที่30,000ที่พี่โดนกินมัดจำไปอ่ะเพราะพี่ไม่ได้ทำเดี๋ยวผมโอนให้นะ
เออ เออ
เขาพูดกลับมาเลยนะพี่คนไม่รู้จักกันเขาพูดว่าอ๋อไม่หรอก
เออเออ
พี่อ่ะอยากเห็นความสำเร็จของน้องมากกว่า
เฮีย
คำนี้เลยพี่ คำนี้เลยเข้ามาดูแลเราอ่ะเหมือนพี่ชายคนนึงเลย
ขนลุก ไม่เคยเจอกันเลย
ไม่เคยเจอแค่ขับรถไปเจอกันแค่ขับรถไปหาที่ที่จะทำเนี่ยไหม
ไม่รู้จักกันด้วย ทุกวันนี้เขาก็ยังเรายังเจอเขาไหม
ทุกวันนี้ไม่เจอแล้วแต่พี่เขาอะหลังจากนั้นใช่ไหม
เออ
1 ปีเขาก็มาเปิดทำร้านอยู่ข้างๆกันเลย
เออ
แล้วเขาก็มาพูดว่าเดี๋ยวเปิดแล้วเดี๋ยวเราอยู่ด้วยกันเลยเส้นนี้เลยนะ
เออ เออ
ผ่านไปไม่ถึงเดือนก่อนร้านจะเสร็จพี่ก็เสีย พีคเลยนะอันนี้พีคเลยเราก็แบบทำใจไม่ได้เราทำใจไม่ได้แล้วพี่เขาก็ร้านเขาก็ไม่ได้เปิดทุกวันนี้แบบว่าไปก็เนี่ยแหละมันก็ถึงจะบอกว่ามันอยู่ในใจตลอด
มันเป็น story เนอะเรื่องราวชีวิตเนอะ
ใช่เป็น story มาก
พี่คนเนี้ยชื่อพี่อะไรพี่
พี่ฟอส
ฟอสเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ทำให้สังคมเราน่าอยู่จริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะแบบมีพี่ฟอสเนี่ยเป็นไอดอลเลย
ใช่ ใช่
จ้าก็มีพี่ฟอสเป็นไอดอลแล้วนะพี่ฟอสถ้าพี่ฟอสได้เห็นนะอะไรอย่างเงี้ยถ้า
อืม คน ราชบุรีนี่วัยรุ่นนี่รู้จักทุกคน
พี่กูก็จะร้องไห้แล้ว กูก็จะร้องไปด้วยตอนนี้กูจะมาช่วยพี่กูนั่งร้องไห้กับพี่กูไปแล้วตอนเนี้ยอ่ะทุกคนนะคะประมาณนี้นะวันนี้รับประกันจ้า
<laughs> จริงจริงจริง
confirm ว่าที่รักมานะถ้าไม่เหมือนวันนี้ที่พี่จ๊ะให้เห็นน่ะที่รักคอมเมนต์ด่าพี่จ๊ะได้เลยเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้เลยดีกว่า4เพจเลย ทุกคนวันนี้ประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศของร้านแล้วก็ให้ได้เห็นว่ามีหน้าอะไรบ้างมีหน้าเนี่ยไอ้พวกหน้าซูชิทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่หน้า
โอ้70 ถึง 80
โอ้เยอะอยู่นะ
ทำตั้งแต่กี่โมง
ร้านเปิดเหรอร้านเปิดประมาณ11 โมงถึงประมาณ 3 ทุ่ม
ปิด 11 โมงถึง3 ทุ่มทุกสาขา
ไม่เฉพาะที่นี่ที่อื่นจะปิด2
ที่นี่
ทุ่ม
อ๋อที่อื่นปิด2 ทุ่มแต่เปิด11 โมงเหมือนกัน
ครับผม
พี่โบ๊ทมึงไปบวชจริงๆกูยังย้ำเหมือนเดิมทุกคนแต่ใจรักอะเนาะแล้วก็มีพี่ฟอนเป็นไอดอลไปแล้วล่ะ
ใช่ เขาแต่เขาเปิดร้านเขาทิ้งไว้ให้เราได้นึกถึงคือเขามีร้านชาที่เป็นชื่อของเขา
เหรอ
เป็นชื่อร้านฟอสเป็นชานม
ร้านชานม
ใช่
ที่ลาดลี
ที่ตอนนี้ใช่ที่ตาลี
ใครไปราชบุรีก็ไป
ไปอุดหนุนกันได้ไปอุดหนุนกันได้
ร้านพี่ฟอสด้วยก็วันนี้ประมาณนี้แล้วก็ฝากติดตามอีจ๊ะ Channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับอีจ๊ะ Channel ด้วยนะคะที่รักขายอยากให้พี่จ๊ะทำอะไรหรือบางคนเนี่ยเห็นพี่จ๊ะมาร้านพี่โบ๊ทแล้วรู้สึกว่าแม่จะเปิดร้านซูชิต้องเตรียมตัวอะไรบ้างจะทำธุรกิจต้องเตรียมอะไรบ้างหนูชอบซูชิมากๆเลยต้องตกแต่งร้านยังไงอะไรยังไงถ้าคอมเมนต์มาเดี๋ยวจะมาหาพี่โบ๊ทอีกและให้พี่โบ๊ทเนี่ยแนะนำแบบไม่ต้องมีกั๊กเลยว่าพี่กูไงกูค้ำคออย่างนี้เลยมึงพูดได้เลยไงนะคะเดี๋ยวจัดให้อีก1 EP นะคะวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณพี่ชายมากๆขอบคุณพี่โบ๊ทค่ะแดนเซอร์
ครับครับผมเช่นกันขอบคุณครับ
ซื้อกลับบ้าน
ซื้อกลับบ้านเลยอะ
งงมาก